อุ้ย
อย่างเงี้ย
มาจ้า
ไอ้ดำ มึงเล่นตัวตูมกับตัวเองแล้วนะ เล็บก็ดำไอ้สกปรก
เขาไม่เรียกว่าด
แล้วก็ขนดำ
เฮ้ย
ดูดิทำไมตัวพี่เบนไม่มีไข่วะ เดี๋ยวเนี่ย
ำ มองไปไกลเยอะ
มึงเห็นไหมข้างหลังอะไรยาวๆนะเห็นไหม
ไม่ทำไม่ทำเนี่ย
อะไรแคท
อะไรวะ
มันพิมพ์อะไรกันแล้วมันน่ารำคาญ
C2ว่ะ
กีบปลายกิ้วปลายกิ้ว
เหมือนจะน่ารักเนาะ
ขี้ตีนแตะหัว
ฮัลโหล เออ ยัง เออ
ขี้ตีนแตะหัว
เดี๋ยวกำลังออกไปเนี่ยแป๊บนึง โอเค
ยังไม่ได้ออกไปเลย
โอเค มอมิกาโย
อยู่ชอบมองในกายโย
<laughs>
ไอ้ต้าไม่เกรงใจเนี่ยรู้เปล่าอยู่โรงเรียนแม่งลั่นห้อง
อะไรลั่นห้องตดเหรอ
ตอน <laughs> ลายเริ่มออกลายเริ่มออก แม่งอยู่ดีก็ตก
อ้าวเพลินดีครับเงี้ย
อ๋อเพิ่นนี่ครับเพิ่นนี่ครับ
เพลินดีครับเพลินดีครับ
เพิ่นแปลว่าอะไร
ฮะ
วิ่งไม่ทันเว้ย
เราพูดอะไรกันวะ
เฮ้ยกูอยู่กับเบนซ์เหรอเนี่ย
ได้อยู่
โอ้โหเสียเลย
เราเล่นรีวิว
แต่ถ้าเมื่อกี้พี่บอกใครเพื่อนเล่นมึงอุ้ยฮาเลยเนี่ย
หาดิ
ลอง
ฮาเลย
เยอะแยะ
ดูป่ะลองดูป่ะ
เยอะแยะ
ลองดูป่ะเผื่อจะหา
ไม่เอา
เอานี่อีกชุดหนึ่งชุดหนึ่ง
เอาสักจีสักจี
ใครเพื่อนเล่นมึง
โอ้โห
แม่งออกไปแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยตายดิไอ้เป็นไงล่ะ
เห็นได้วะ
กอซอด้วง
โอ้ออกไปอีกแล้วครับหนึ่ง
น่ากลัวเลยน่ะ
กอซอด้วง
ต่อด้วงด้วยเป็นไงล่ะ
มุกมันหาให้มันนิดนึง
มุ้งแต่สมัย
อะไรอะไร
พระเจ้าสามหำ
ครับผม
ไอ้ต้าก็มีสามหำนะ
เออ
อะไรของมึงเนี่ย
เอออะไรมึงเนี่ย
ยอมรับหน่อยสิยอมรับหน่อยสิ
นี่ต้องขี่สามโถเลย ต้าสามหำ
ที่พออนาคอนด้า
ลูกอนาคอนด้าตอนอยู่ในท้อง
นายเบ้นมดตะหน่อย
โอ้ยลามมาถึงกูจนได้
ว่า เบนหำดำ
แล้วพี่บิว
เป็น
มันกระตุกพี่บิว
อะลูกไง ไม่อะลูก เอาตายนะหมีอ่ะ ใครอยากเห็นหมีตายเอาไอ้หมี
ไม่ได้ไง
อืม
เอาแล้วเอาแล้วโดนตัวปลอมฆ่าแล้วเอาละ
ตบตัวปลอมแม่งเลยได้
โชว์นี่เป็นไงล่ะโชว์
เออ
เออ ตีมาฆ่าแล้ว
เขาตีตัวไหนได้เนี่ย1-1เหรอ
อุ้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยวิ่งไปโดนสตัน
อุ้ยอุ้ยเกือบแพ้อุ้ยอุ้ยเหี้ยอะไรมาเนี่ยเอาเหี้ยตกใจ
อะไรของมึงวะ
เอาไม่พูดมึงอยู่ใครวะ
อะอะไรของมึงอ่ะ
ไม่โดนเล่นหรอก
เออ
งานไหมสักงานไหม
สตัน
อะไรประทัดเหรอ
โอ้ยนะ
จะเอาประทัดมาปากันซะแล้ว สักนัดไหม เดี๋ยวลั่นหูเดี๋ยวลั่นหู หนวกหูสักนัดไหม
เออมึงอะไรอ่ะ มึงอะไรเนี่ย
ผมขอโทษครับพี่ ผมขอโทษ เอาบ้านเลขที่ผมเอาบ้านเลขที่ผมไปเลยพี่ เอาบ้านเลขที่ผม
โอ้
เฮียไปส่งจดหมายให้มึงไงเฮีย
พี่ครับที่บ้านเลขที่ผม พี่จะตบผมไม่ใช่หรือ
นี่ตัวผมพี่มาเลยครับ
ผมยอม
ขอหนวกหูสักนัดครับพี่ เฮ้ยมึงบอมบิกาโยใช่ไหมเนี่ยฮะไอ้สัตว์โอ้ยสองล่างสองล่างกูกลัวเหรอ คิดว่ากูกลัวเหรอกูไม่กลัว
อะไร บอกเลย
เจ็บมาเยอะ ไม่รู้ไม่เอา ไม่เอาแล้วพอแล้ว เราเลิกกันเราเลิกกันแค่นี้พอ
โอ้ยมากินขวดด้วย
อืม
แม่งบองนิกาโยพี่พอแต่พี่พอไม่บองนิกาโย ไม่ใช่ก็คือบองนิกาโยมันแปลว่าอะไรวะ
ปุ้ง ปุ้งปุ้ง
ไอ้พวกนี้ใช้ได้นานเลยวะ
ปุ้ง ปุ้ง
บองนิกาโยนี่คือเปลี่ยนเหมือนทุกสิ่ง
อืม กลิบ
ก็มีอะไรพูดก็จิบดิ หัวเราะทั้งวันเขาเรียกว่าบ้า
เออนี่มันไม่เข้าขั้นบ้าเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่มีพอบ้าคนเดียว
เหนื่อยเนี่ย
ถอนหายใจแล้วถอนหายใจแล้ว
โคตรเห็น
มันเป็นการย่อยอาหารที่ดีเนี่ย
เอ้าก็ถ้าหายใจเข้าอย่างเดียวเขาก็ตายสิครับ มุกนี้ไม่ฮ่านะ
เดี๋ยวไปแย่งเอง พี่พอไม่ต้องเดี๋ยวหนูไปแย่งเอง
บอกต้องไง มึงขำมึงรู้เรื่องเขาไหมเนี่ย
รู้เรื่อง
คือจะขับได้ก็
ไอ้ฮาวหมดทุกอย่างเลย
คำพูดเว้ย
เออ
พูดเด้อจะบู
คำพูดเว้ย
พูดเว้ย
นี่มันคำพูด
พอแล้ว
มานี่สัตว์ คอยไปคำทำไม
วิวไม่ต้องไปยิมหรอก
ฮะไม่ได้เดี๋ยวไข่ไม่ใหญ่
เขานัดใครไว้ก็รู้อยู่เห็นไหมเมื่อกี้โทรมา
เออกิ๊กโทรมาแล้ว
อีกไหนวะ
กิ๊กกับไว้
น้องกิฟเชอรี่น้องแวนมีตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกัน
เออ
หรือว่า
น้องอัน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 ก็อีก
ต้องอันต้อง
น้องตาก็ยังมีนะ
เหี้ยเลยทีเดียว
เอา
เฮ้ยเป็นไงล่ะ
นี่มึงกล้าคนด่าคนหล่อๆกูเหรอ
มึงหลอกกูเลยด่านี่ไงสัส
เสีย ไม่เป็นไรกูยอมต้องต่อ ไม่จริงด่าพี่พอเนี่ย
อย่านะเว้ยเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเป็นหน่วงหูที่โรงเรียนนะเว้ย
พี่พอกูยังมันคัดมันพัด
เฮ้ยประทัดมันดังไปพี่พอกระเทียม ปลากระเทียมอัดตีนแม่งเลย
อืม
พี่พอเขาจริงนะเว้ยดูเห็นว่าเงียบๆนะ
เออ เอา
เอาจริงเลยหรือ
โอ้ยจะเหลือเหรอเจอกะหรี่ไม่ได้เอาตลอด
ไม่เคยนึก เห็นคนไหนเอาหมดไม่เคยนึก
อืม
โอ้เขาเงียบก็แสดงว่าเป็นหญิง
อืม
มันพากูไปก็อยู่ในนั้นแหละ
ใครวะ
ไม่รู้น่าจะเป็นพี่บิวแหละ
พี่พาไปรอพี่ก็ไปนั่งรอดู ก็
มีการตื่นเต้นด้วยนะ
บ้าไปช่วยดันตูดพอเฉย
ตื่นเต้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 น
พอบอกว่าพอเหนื่อยพี่ไปช่วยดันตูด
เต้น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 
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไว้อ่อนวะ
มาช่วยสักทีว่าไม่ค่อยรู้มันนะ
เช้า
พี่บิว เอ้าเรียกพี่บิวทำเหี้ยอะไร
ว้า
แห่ง
ไปร้อนตีนร้อนตีนอะไรเงี้ย โอ้ยแล้วแสบแสบแสบ
ยิงอยู่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเป็นไงล่ะโอ้โห ตีเก้า มึงฮาหรือมึงขำวะ
เอ้า
กูจะได้ดีใจถูก
กูงงว่ะ
อันนี้ไอใช่ไหม ส่วนอันนี้จาม
เนี่ย
เออ
ให้บอกกูเยอะ
ไม่จบ
อย่าขำสิ
โอ้
นะ
กูว่าถ้าไปรายการแข่งห้ามขำเลยพอแพ้คนแรก
คนแรกอะจริงๆ
โอ้โห
นิดเดียวก็ขำ
นี่ก็ขำ
เออ
ทำไมอ่ะกลัว
นี่
เออนิดเดียวขำอ่ะ
ว่า เห็นไหม
เออ
เดี๋ยวปลาประคับแม่งเลย
นิดเดียวขำ
นี่หนุ่มย่างเอง
ปล่อยแสงเลเซอร์
จะตายแล้ว
แม่งวันในกายอยู่
ไม่ต้องห่วง อยู่กับพวกพี่ไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วง
อยู่กับพวกพี่ไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงเลย
ไม่ต้องมองในกายโยด้วย
จริงๆเราจะเอ็นก็เอ็นได้ตั้งนานแล้วเนี่ย แต่มัวแต่บอมบิกาโยกันเนี่ย
แปลว่าอะไร ที่ในมอนิกาโยไม่ได้เลยกู
มันคือทุกอย่างเว้ยบอมบิกาโย
อุ้ยเดินหายไปไหนแล้วแก
พี่ไอ
มันดูไงอ่ะ
ไอบ้า
มันเป็นเสียงไอแบบคอนโทรลเมติก
ไอคอนโทรเมติกด้วยนะ
โอมิติก
ยังไงวะ
เมติกนี่ย่อมาจากฝรั่งเศสมันแปลว่า รักนะ
โอ้
เว้ยเราก็ลุ้นตั้งนาน
อะไรมึง
เออ
อะไร
เออ
เฮ้ยตกลง
กูแล้ว
นับถือพี่เบนซ์ไหมเนี่ย
นะนับถือดิสัตว์
โอ้โห
พี่เบน
ไอ้สัตว์
เออเป็นไงล่ะ
เออ
อุ้ยเปิดก่อนเลยเป็นไงล่ะจังหวะนี้ต้องสวนนะ
เนี่ยจะทำคนดำ
นี่เป็นไงล่ะ
สวนมาแล้ว
เดี๋ยวว่าร้องเพลงบัวรักสีดำให้ฟังเลย
ไป ตัดเล็บไปยูซ่าไป ไม่ต้องไปช่วยไม่ต้องไปช่วยปล่อยปล่อยไม่ต้องไปช่วยปล่อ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 ยไม่ต้องไปช่วยปล่อยโอ้โห อะไรกันวะเนี่ยอะไรแล้ว
เนี่ยทำไมเล่า
เอาใจห่า
เอเจียทำไมเล่า
นี่เป็นไงล่ะ
เออ
เออ เออ
พอตอนไม่ต้องช่วยอะไรให้มันเข้าไปอ่ะ
บอกไม่ต้องไปช่วยเหมือนก็แบบเฮ้ยไปช่วยไปช่วยลุมกันมาตึมเลย
เฮ้ยมันต้องปล่อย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  มึงตีไงเยอะน้องตัวไง Yes yes double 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 double
พอแล้วแหละไม่หาแล้ว
พอเถอะพอเถอะ
ร้องเพลงไม่เลยฮะ
ไม่ประสบความสำเร็จแล้วแหละ
ขำไอ้เหี้ยนี่ขำทุกมุก
อ๋อมันไม่ใช่มุกเหรอ
ปล่อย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  อยบอยบอยบอย
บอยบอยบอย
บอยบอย
บอยบอย
บอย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 แล้วก็บอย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 แล้วก็บอย บอยบอย
ดึงต้นไม้เข้าไปในฐานแม่งเลย
อาจจะว่าแล้ว
ฮุก ตกใจตกใจ
ไร้สาระมาก
ฮุกมัน ฮุก
อยู่กับพี่อูเคยมีสาระเหรอ
ตกใจตกใจสัตว์แม่เดินหนีกันใหญ่เลยตกใจฮุกกูดิ
นี่กูบอกเลยอายุได้เนี่ย
สู้ สู้สู้ ฝนตกสู้สู้ ขวางขวางขวางไม่ให้ออก
กูตบเลยโอ้ย
เอาปะล่ะเอานายจะเอาปะล่ะ ฮุกแม่งเลยสัตว์เนี่ย
เฮ้ยแฟนทอมเวลหนึ่ง
อุ้ยเหี้ยแม่งจะมาคิว
เวลสอง
เราต้องปกป้องไข่ของเราไว้
ใครเล่นตัวผมมะเนี่ย
เอาเหรอ ว้ายกูเหนียวอ่ะกูเหนียวอ่ะ
มันตัวไหนวะ
บอกได้คำเดียวว่าเหนียว
เอ้ยเอา
นี่ไงเนี่ยตัวมันบานเนี่ยตัวมันบานเนี่ย กูเหนียวอ่ะเฮ้ยเพื่อนกูเหนียวไม่เป็นไรไม่เจ็บไม่เฉยคันๆ นี่ใบพัดกลับมาใบพัดได้กลับ กูกลับแล้ว เฮ้ยโอตันโทนาย ไม่เจ็บบอกได้คำเดียวว่าไม่เจ็บ อุ้ยกอบบินล่วงเลยอ่ะ ผมยังบ่อยจุ้ม
ใช้ได้ไหมพี่บอล
ฮะ
อ๋ออยู่ผมไม่ขออยู่
สักนั้นไหม
เออเป็นไงล่ะ โหนหูสักนั้นไหม
ใครเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ก็บอกเลยถ้ามันขำปุ๊บ
มันมุกไม่ใช่เหรอ
เออมันเป็นมุกไม่ใช่เหรอไม่ใช่เรื่องผี
เออ
เกิดไปเข้าใจมัน ไม่ชอบมองอะไรเลย เดี๋ยวมุกนี้มาเล่นที่โรงเรียนได้โอเค
โอ้มันใช้ไปนานแล้วไม่ใช่เหรอ
เออเป็นไงล่ะใช้ไม่นานแล้ว
เป็นไงล่ะเออ
เก่าแล้วเก่าแล้ว
อาย
มุกเก่า
เอออาย
ตายเลยกูตายเลย ตายเลย ตายเลยเนี่ยตายเลยเนี่ย
บวกไปเลย
อย่าบอดิพี่บอบวกดิอย่าบอดิ บวกดิ เอ้า
เป็นไงล่ะบวกไปบวกไปไปเลยบวกไปเลยหัวซุปเปอร์ไก่โย บอลไก่โย โว้ เปี้ยงอ้าวแลกเลือดกูก็ตายสิอย่างนี้
โอ้พี่บิวเสียหมดเลย
เออ
โอ้เกรียนว่ะ
กูสัตว์ดึงต้นไม้หนีมันเสือกแลกเลือดกูได้อีก
อย่าอย่า
แม่งบอมมีกายโยไอ้สัตว์
แม่งบอกเลยกายโยกกู
และใครเนี่ยแพนด้าเนี่ย
แผ่นนะ
วิ่งเข้ามาดึงแล้วหนี
เอาเพีย
เป็นไงล่ะเจอหมีมาแล้ว
ดูลาช็อ ตวิ่
ไม่น่าใส่คาถาแดงว่ะ
จะเรียนแบบพี่เบนซะหน่อย โอ้ยมีเสียงยิ่งหนีเลย
อะไร
จะยิ่งหนีเลยวะ
กับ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 
แน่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 
กะหาเนี่ยกะหาเนี่ย
อะไร อะไรไม่ได้เล่นเลยหา
ไอ้เขินเขินไอ้เขิน
เจ๊เจ๊ อ้าวกูโดนทิ้งใช่ไหมเนี่ย
เป็นธรรมดาคนไม่หล่อ
เกิดไม่หล่อทำไมก็ผิด
นี่เอายังไปบวกเขาอีกยังไม่บวกเขาอีกดื้อดื้อ
กากอ่ะ
ไม่มี BKB อ่ะ
กาก ไม่เกี่ยวหาหรอกไม่ออกเอง
ก็กูกำลังจะออกอ่ะ
เออมึงหมดอะไรอ่ะ
เออไงล่ะ
กูอยากบ่น
เออเออ
หมดอะไรอ่ะ
เออ
ถ้ามึงบอกว่าเออไม่มี BKB BKB จะมาให้มึงเหรอ
เออเออ
เออทำไมกูอ่ะ
ไอออน
สา
เรื่องกูอ่ะ
ไอเกลื่อน
เออ
ไอเล็บดำ
ไอ้เล็บขบ
ไอ้เล็บผม
เจ็บเมื่อไหร่เล็บกบ แม่
พี่เบย์จะปั่นอีกนานไหม
เย้
ยุ่งอะไรอ่ะ
เออ
นี่ไง
เอออีดอก
ปล่อยโคตรเกรียนอ่ะ
ว้าว
มันไม่ถึงเว้ย
อยู่วิ่งเข้าไปเลยวิ่งเข้าไปเลยอืดวิ่งเข้าไปเลย
ฮะ
ไอ้อึด
พี่บิวก่อนได้เพิ่มเยอะๆไงพี่บิว
ยิงมัน
ไปตายว่ะ
ยก
ยิงมัน
ลิกกี้มาลูน้อย
มาทำไมวะให้ไอ้บ้านนา
นี
นวด
่
โอ้พี่บิว
อะไรอ่ะ
โดนดีดต่ำไปกูขาดเลย
เกรียนปะเนี่ย ไม่ฆ่ามันนะโอ้ ทำอะไร
ดึงเล่นดึงเล่นโชว์สเต็ป
ทำอย่างกับวูชเชอร์
นี่เป็นไงล่ะ
นี่ไงเล่าไงเล่า
โชว์เต็ปโชว์เต็ปอะไรแล้วจะไปจักกูจักกู
เอ็นเถอะทักรำคาญแล้วแม่ง
อ่ะนึกจะเงียบก็เงียบ
ใครจะไปเจ้า
มากูกำลังเลือกซื้อของอยู่สบายใจ
เอา
ฟิวไม่แชร์นกอ่ะ
ฮะ
ไม่แชร์นก
ใช่นกอะไรวะ
ไม่แชร์นก
นกชื่อไอทูน
ไม่ใช่จะได้มาครับกับฟิว
เสียงไม่ได้ยินเลย มันตดหมาข้างบ้าน
โอ้ยไม่ได้ยินเลย
แม่งบอลมีกายโยสัตว์ เมื่อกี้จะลุมกูเนี่ย ไม่รู้จักบิวแห่งเนินทับหวานซะแล้ว
แล้วกูไปติดดังนั้นมันนะ
มาติดนะ กูมาติดทำไมวะ
ไป ติดนะ
ฮะ
เมื่อกี้เหมือนขี้ขำเลย
กูมาติดทำไมวะ กูมาติดวะ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้กูมาติดทำไมวะ
ไอ้ต้าเดิน หน่อยวาร์ปเลยอ่ะ
ตอนข้างหลัง
กูแล้วต้า
เฮ้ย skill ไม่ได้ BKB
เราก็มาชุมนุมอาจุมใจรัก
บวกเลยบวกเลย
ไม่บัวกูบัวเองดิ
เอาดิ ไหนมึงอยู่ไหน
ก้อนเอาไปดิ
บักด้ามึงอยู่ไหนบักด้า
มึงสั่งหัวไอ้สัตว์
บักด้ามึงมาบักด้านี่บักด้า สัตว์ดึงต้นไม้แม่งเลยอี
ดูหน้ามันดูหน้ามันดูชิบูหัวเชื่อ
ไอ้เละ
เหี้ยเอ้ย
นี่แน่
หัวเชื่อหัวระบบ
โอ้รอดยากว่ะ
ซูกิเต
เฮ้ย เอาตัวจริงมึงออกมากูเห็นละตัวจริงไอ้สัตว์มานี่ อะไรมันบานกูไม่สนใจมันบานอ่ะ นี่ปั่นเลยปั่นเลย อ้าวเดินไปหากงจักร เห็นกงจักรเป็นดอกบัว เกี่ยวไหม
ตายว่ะ
อุ้ย telephone มา
เออ
โอ้ยเออ
มอมิกาโย
อาชิบองนิกายโยนิกายโย Yes yes double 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 ตามตาม double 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 ตาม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  double double โอ้บอกไกโยแล้วกู ทำไมจะมองไกโย ไม่โอ้ทำอะไรได้โอ้กูทำอะไรได้
กลิบ
ทำไมกันที่ช่วงนับช่วงหมด นี่